สวัสดีครับทุกคนพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดน 2 กำแพงเพชรนะครับ วันนี้อยากจะแนะนำต้นไม้ที่ปลูกในสวนต้นหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ บางคนอาจจะรู้จักหรือบางคน ไม่รู้จัก นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นนมแมวครับ ต้นนมแมวเนี่ยนะครับเป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ สามารถเลื้อยไปได้ 8-10 เมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วต้นนมแมวเนี่ยนะครับ ลักษณะของใบมันนะครับ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับใบของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับหอกนะครับ ใบของมันจะเรียงสลับกันไปอย่างเงี้ยนะครับ สีเขียวเข้มนะครับ ใบและค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับ แล้วมันจะมีดอกออกมานะครับ ดอกของมันมันจะเป็นสีเหลืองนวลนะครับ มันจะมีทั้งหมด 6 กลีบนะครับ 6 กลีบดอกคล้ายๆต้น ลำดวนเหมือนกันนะครับ แล้วพอออกดอกแล้วนะครับ มันก็จะมีผลนะครับ พอออกดอกมันจะมีผลคล้ายๆกับ พวงองุ่นเลยทีเดียว แต่มันมีประมาณ 6-8 ผลนะครับ แล้วพอแก่ ลูกมันจะสีเขียวนะครับ พอแก่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นลูกสีออกเหลืองๆนะครับ ข้างในจะเป็นเม็ดสีดำนะครับ สามารถไปขยายพันธุ์ได้นะครับ ขยายพันธุ์ด้วยเพาะเมล็ด แล้วก็ เอาไปตอนกิ่ง ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เป็นไม้โบราณหายากแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้นะครับ จะมีมาก แต่ตอนนี้ ของไทยเราก็นิยมปลูกเพราะมันมีกลิ่นหอมในเวลาตอนเย็นเนี่ยดอกมันจะส่งกลิ่นหอมมาก ถึงเวลาถึงประมาณเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ จะหอมมากเลยทีเดียวนะครับ ก็แนะนำครับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ต้นนมแมวครับ ปลูกไว้ติดสวนนะครับ เราก็จะได้กลิ่นหอมของมันชื่นใจนะครับ ในเวลาค่ำคืนนะครับ ปลูกติดไว้ครับ อย่างสวนเราเนี่ยจะเก็บไว้ จะปลูกไว้ เป็นไม้แปลกแล้วก็หายาก ปลูกไว้เพื่อ ให้เราได้ ติดสวนเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้ชมเชยนะครับ ความ เป็นโบราณที่มันหายากแล้วด้วยนะครับ แล้วมันก็จะสวย นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะครับ มันเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ ถ้าใครอยาก รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้ถึงว่ามันไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ ก็แค่นี้นะครับ ยังไงใครชื่นชอบอยากจะเอาไปปลูกบ้าง แนะนำเลยครับต้นนมแมวครับ